สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ ไปเบิ่งกับข้าวเฮาเลยว่ามีหยังกิน
โอ้ คือบ่ได้เฮ็ดกับข้าว
เบ้ย พูดเลยพี่น้อง กุ้งจ่อม กุ้งจ่อม แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ใส่หน่อไม้ส้ม ต้มยำ โอ้ ป่นแมงดา ลวกดอกสโหน่ โอ้ ผักแนวแม่ ผักแก้ม ผักกิ้ม มีหลายอย่างให้เลือกสรรเลยพี่น้อง แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำ เก่าคือเดิมแล้วพี่น้อง เพิ่มเติมแซ่บแซ่บ เอาคือเรียงกันจังซี่เนาะบัด ได้สิมาแล้วเนาะ เรียงข้าว เรียงถ้วยข้าวแนวนี้ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยงนะครับเด้อ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ พี่น้องเข้ามาเบิ่งกะร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับ อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านทุกคนเด้อ โอ้ แกงหน่อไม้ส้มไหม น่าแซ่บ ท้องก็บ่ดีปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าก็กินคือเก่า ของมักเนาะ หน่อไม้ส้มอ่อนๆ แจ๋วเลย แซ่บขนาดเลย เบิ่งกุ้ง กุ้งจ่อมเฮาเนาะ ปะติโต ปะติโต ป่นก็มี ดอกสโหน่ลวก แกงหน่อไม้ส้ม ไข่ไก่ ต้มยำ กุ้ง มีฮอดกุ้ง หัวปลาก็มี คักขนาดเลย ลิ้นหูออกหยอกๆ โอ้ ข้าวเหนียวจ้ำเบิ่งแน่เนาะพี่น้องนี่ กุ้งจ่อมนี่ กุยเบ๊ะๆ พุ่นเนาะ กุยกินคำใหญ่ห้าบักตูมนี่ ปาดโธ่ ดูนะ ผักแกล้มผักแหนมเฮาก็หลายอย่างหลายแนว พี่น้องก็มาเบิ่งมาแยงกัน อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนเด้อ คอมเมนต์ติชมแหน่ว่าเป็นแนวใด ให้กำลังแรงใจแหน่ โอ้ คักขนาด พี่น้องเบิ่งมุมสูง ซดน้ำเนาะ มีต้มไก่ใส่หน่อไม้ส้มอีกกันนะ เป็นแซ่บๆ บัดหนึ่ง คักขนาด ดึงงูออกจะหยอกจะหยอกไปแล้วพี่น้อง ป้องปาย มาแล้วพี่น้อง ล่ำลาพาจาก อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนครับ คอมเมนต์ติชมแหน่ว่าเป็นแนวใด เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งมาแยงกะ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยกันเด้อครับเด้อ แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำพุ้นล่ะ คักขนาด คักขนาด เอามาแล้วครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนครับผม ร่ำรวยร่ำรวยครับผม คอมเมนต์ติชมแหน่พี่น้องเป็นแนวใด ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อ บ๊ายบายครับผม อยู่เย็นเป็นสุข ทุกท่านทุกคน ฝนฟ้ากำลังครึ้มมา ตกไปแล้วเทื่อหนึ่ง หยุดแล้ว แต่ว่าครึ้มมาอีกแล้ว เราสิกินข้าวไปนำตางไกลฝนคือได้บ่ เบิ่งทรง เอา พี่น้องไว้แล้วครับ บ๊ายบายครับ คุณนะ กับข้าวเฮาก็ได้ เอ้ย ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ก่อนจาก ให้พี่น้องน้ำลายไหลนำอีกจักเทื่อกัน เด้อ <laughs> เอาลงกันต่อ อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคนทุกคนครับผม บ๊ายบายครับ